สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก ชนิดสิบบาทของกาญจนา มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปพบกับเหรียญแปลก ก็ฝากทุกคน กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเหรียญ ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญแปลก บล็อกขอบซ้อน ของกาญจนา ชนิดสิบบาท นะครับ เหรียญแรกนะครับ ความแปลกอยู่ที่ด้านหน้า ด้านพระบรมรูปนะครับก็จะมีขอบซ้อน นะครับ ขอบปกติก็จะอยู่ด้านใน ขอบซ้อนจะอยู่ด้านนอก นะครับ นี่คือจุดแรกจุดที่สองก็คือขอบไส้สีทองก็จะชิดตัวหนังสือ นะครับชิดตัวหนังสือ ด้านซ้าย นะครับ ขอบไส้สีทอง ด้านขวาก็จะห่างตัวหนังสือ นะครับตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน นะครับจุดตรงนี้จะมีเนื้อเกินตรงนี้จะจะห่างขอบห่างตัวหนังสือ นะครับนี่คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังก็ ในส่วนของ ขอบไส้สีทองกับด้าน ตัวหนังสือด้านซ้ายนะครับ ก็จะห่าง นะครับต่อมาด้านขวาก็จะจะเบียด นะครับจะจะเบียดกว่ากัน นะครับ นี่คือคือเหรียญแรกนี่คือความแปลกของเหรียญกาญจนานะครับ ไม่ได้มีเหรียญเดียวนะครับก็มีสองเหรียญเป็นลักษณะเหมือนกันแต่คนละข้าง นะครับ คนละข้างนะครับเนี่ยขอบขอบซ้อนเหมือนกัน นะครับ ขอบซ้อนเหมือนกัน ขอบด้านในขอบปกติขอบด้านนอกขอบเกิน ตรงนี้ก็จะกว้าง จะห่างห่างขอบ นะครับตัวหนังสือ กับขอบไส้สีทอง จะห่าง และจะมาชิดอยู่ด้านนี้นะครับไส้สีทองกับตัวหนังสือ นะครับ นี่คือคือเหรียญแปลกความแปลกของเหรียญกาญจนา นะครับ สำหรับ ขอบฟันเฟืองนะครับขอบฟันเฟืองก็จะมีสองขอบ ขอบปกติก็จะมี ฟันเฟืองสลับเรียบ นะครับ ขอบขอบเกินก็จะเป็นขอบโล้น นะครับ นี่คือ ความแปลกนะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกทุกอย่าง ขอบฟันเฟืองสลับเรียบแล้วก็ขอบโล้น นะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ